เอาล่ะกั๊ปป๋มกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ มาพบกับผม GG Movie และคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยเรื่องผู้สืบทอดพลังเทพนะครับ และถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ และถ้าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วว่าเรื่องราวในคลิปนี้นะครับผมจะสนุกขนาดไหน เราก็ไปรับชมคลิปสปอยพร้อมกันได้ตอนนี้เลยครับผม หลังจากที่พระเอกก็ได้โดนขังอยู่ในหม้อมังกรใต้ พระเอกนะครับผมก็ได้ใช้พลังขั้นเทพเซียนนางบ่มเพาะพลังอยู่ภายในหม้อ ซึ่งจากนั้นพวกตัวโกงก็ยังไม่หยุดที่จะโจมตีใส่พระเอกทำให้พระเอกนะครับผมก็ถึงกับโกรธเป็นอย่างมาก ซึ่งลี่เซี่ยหยางเขานั้นก็ได้บอกว่าอีกไม่นานนะครับเจ้าพยัคฆ์เงินก็จะต้องละลายอยู่ในหม้อมังกรแล้ว ว่าแต่ทำไมไอ้เจ้าหมอนั่นเนี่ยถึงได้ดูเงียบแปลกๆไปล่ะ จากนั้นลี่เซี่ยวหลัวก็ได้เดินทางมาถึงณที่แห่งนี้ เขานั้นจึงได้บอกกับแม่นางลี่เซียหัวว่าจะจัดการกับเจ้าพยัคฆ์เงินทำไมถึงไม่เรียกให้ข้าผู้นี้มาให้ไวกว่านี้ด้วยล่ะ และเขานะครับผมก็ได้ทำการซัดพลังไปที่หม้อมังกร ส่วนแม่นางลี่ซี่หัวนั้น เธอก็ได้บอกว่าเมื่อพวกเรากำจัดพยัคฆ์เงินได้ โลกใบนี้ก็จะต้องตกเป็นของเผ่าของพวกเราอย่างแน่นอน และทันใดนั้นนะครับ พระเอกก็ได้ทำการใช้หมัดนะครับผมซัดเข้าไปที่หม้อจนทำให้มันนั้นก็ถึงกับระเบิด ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกตัวโกงนั้นก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากที่พระเอกนั้นยังไม่ตาย ซึ่งลี่เซี่ยหยางเขานะครับก็ได้ทำการประกาศว่าให้พาทหารทั้งหมดมาจัดการกับพระเอก แต่ทว่าแม่นางลี่เซี่ยหัวเนี่ยเธอนะครับจึงได้ตอบว่าพยัคฆ์เงินนั้นมีพลังมากเกินคาดเดา เขาสามารถกำจัดแรดทองคำได้ และแค่กองกำลังทหารก็อาจจะสู้กับพยัคฆ์เงินไม่ไหว และต่อมานะครับผมลี่เซียวหลัวก็ได้ทำการซัดพลังโจมตีมาที่พระเอก แต่ทว่ามันก็ดันไม่เป็นผล เขานั้นก็เลยได้ทำการใช้วิชาลับที่ถูกลืม ซึ่งมันก็เป็นเคล็ดวิชาหายากที่จะทำให้เขานั้นมีออร่าระดับพลังเทียบเท่าขั้นเทพเซียนได้ชั่วคราวนะครับ และจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้ามาซัดกันอย่างเมามัน ซึ่งพระเอกก็ได้ทำการใช้พลังระดับเทพเซียน บวกกับพลังหมัดเทพเจ้านะครับไล่ซัดกับลี่เซียวหลัว จนเขานั้นก็ได้โดนพระเอกซัดจนถึงกับกระเด็นทำให้ลี่เซียวหลัวก็ถูกพระเอกไล่ต้อนจนมุม และต่อมานะครับลี่เซียวหลัวนั้นก็ได้นำดาบเทพประจำตัวออกมาใช้ พระเอกนั้นจึงได้ทำการใช้หอกของสำนักอีกามาใช้เพื่อต่อสู้ และการต่อสู้นั้นก็ได้ดำเนินไปด้วยความดุเดือด และพระเอกนั้นก็ได้ทำการแยกร่างหอกเทพเพื่อโจมตี และพวกตัวโกงก็ได้ช่วยกันทำลายวิชาของพระเอก และพระเอกนั้นก็ได้โดนลุมซัดกระบวนท่าใส่แบบเป็นชุดนะครับผม ซึ่งก็เรียกได้ว่าพระเอกก็ต้องต่อสู้แบบตึงมือสุดๆ และจากนั้นพระเอกก็ได้ทำการเข้าไปเตะแม่นางลีเซียหัวแบบเต็มๆ และลีเซียวหลัวนั้นเขานะครับผมก็สามารถหลบหอกเทพของพระเอกได้แบบฉิวเฉียดมากๆ แต่เขานั้นก็ได้โดนหมัดของพระเอกต่อยเข้าไปแทน และจากนั้นพระเอกก็ได้ไล่ตามไปซัดกับพวกมันต่อที่กลางอากาศ ซึ่งลีเซียวหลัวเขานะครับผมก็ได้ใช้วิชาเพื่อเพิ่มระดับพลังให้เทียบเท่ากับเทพเซียน จนร่างกายนั้นมันก็มาถึงขีดจำกัด เขาจึงได้กินยาวิเศษเข้าไป และพวกตัวโกงก็กำลังคุยกันว่าจะใช้แผนการขั้นสุดท้ายนะครับ ในการจัดการกับพระเอกนั่นเองครับ และพระเอกก็ได้ขี่ม้าสายฟ้าจนมาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสุดท้ายของพวกสำนักตัวโกง และก็ได้พบกับยักษ์แสงตนหนึ่ง ซึ่งมันนั้นก็เกิดมาจากวิชาของพวกเผ่าเทพสงครามนะครับ พระเอกนั้นจึงได้ทำการกระโดดฝ่าเข้าไปโจมตีพวกคนที่สร้างวิชานี้ทำให้ร่างยักษ์นั้นมันก็ได้หายไปด้วย จากนั้นพวกทหารนะครับผมก็ได้บุกมากันอีกเพียบ พระเอกจึงได้ทำการเข้าไปต่อสู้ด้วยความดุเดือด จนกระทั่งพระเอกนั้นก็ได้เจอกับแม่นางลี่ซี่หัว ซึ่งนางก็ได้นำสมบัติวิเศษประจำเผ่ามาใช้ ซึ่งมันนั้นก็จะสามารถใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ และนางก็ได้ทำการเรียกนกเพลิงออกมา และลี่เซียหยาง เขานั้นก็ได้ใช้กลองวิเศษประจำเผ่านะครับผม เรียกมังกรแสงออกมา ซึ่งพระเอกเขาก็ได้คิดในใจว่ามังกรตัวนี้เคยมีหน้าที่เฝ้าอยู่ที่คุกจินเสี่ยว แต่ทว่ามันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกัน ข้ากะอยู่แล้วเชียว ว่าเผ่าเทพสงครามนั้นเป็นเผ่าที่แข็งแกร่งมากๆ และพวกเขาก็ยังมีสมบัติและพลังลึกลับซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งนกไฟนั้นมันก็ไม่ได้มีพลังเยอะแยะอะไรมากมายนะครับ มันก็เลยโดนพระเอกจัดการลงไปได้ในที่สุด และจากนั้นพระเอกก็ได้โดนมังกรเข้าโจมตี ต่อมานะครับผม พระเอกก็ได้ใช้วิชาเขี้ยวพยัคฆ์เพื่อเข้าไปต่อสู้กับมังกรนั่นเอง และเมื่อเขาสามารถเอาชนะมันมาได้ ลีเซียอย่างนั้นก็ได้เข้ามาไล่ซัดพระเอก แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ได้ทำการขว้างหอกเทพเข้าไป เพื่อทำลายกลองเพื่อเป็นการปลดปล่อยมังกรนะครับให้เป็นอิสระซึ่งจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัว นางก็เลยได้บอกว่าการที่เจ้าทำลายกลองนั่นมันจะทำให้มังกรตัวนี้ตายลงในที่สุดเพราะร่างจริงของมันได้ตายไปนานแล้วยังไงล่ะแต่มันก็ได้อาศัยอยู่ในกลองศักดิ์สิทธิ์จึงรอดมาได้และพระเอกจึงได้บอกนะครับว่าเจ้ามังกรเอ๋ยอย่าได้กังวลไปข้าจะบอกวิธีทำให้เจ้ารอดตายได้ทางทิศตะวันออกนั้นมีป่าอสูรอยู่และที่ยอดเขามันก็คือที่อยู่ของพวกอสูรมังกรถ้าเจ้าไปที่นั่นเจ้าก็สามารถให้พวกพ้องช่วยชีวิตเจ้าได้ยังไงล่ะและมังกรนะครับผมมันก็ได้ทำการกล่าวขอบคุณพระเอกพระเอกจึงได้บอกว่าข้ามีนามว่าพยัคฆ์เงินเป็นมนุษย์ที่ได้ให้ความช่วยเหลือกับเจ้าและข้าก็หวังว่าเราจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันซึ่งมังกรนะครับผมมันก็ได้ตอบกลับมาว่าพยัคฆ์เงินข้าจะจดจำเจ้าไว้และจากวันนี้ไปเจ้าก็คือพี่น้องของข้า และต่อมานะครับพระเอกก็ได้ซัดพลังโจมตีไปที่ที่เก็บดาบและพระเอกก็ได้พบกับดาบปีศาจอสูรซึ่งมันนั้นก็คือหนึ่งในดาบที่ทรงพลังที่สุดของโลกใบนี้และมันนะครับก็เป็นดาบที่อยากได้ผู้ถือครองที่แข็งแกร่งนั่นเองและทันทีที่มันได้เห็นพระเอกนะครับผมมันก็ได้ทำการพุ่งเข้ามาโจมตีในทันทีเพื่อทดสอบนะครับว่าพระเอกนั้นเป็นผู้ที่คู่ควรหรือไม่และจากนั้นแม่นางลี่ซี่หัวจึงได้สั่งให้ทหารนำเครื่องยิงลูกศรมาใช้เพื่อโจมตีใส่พระเอกนั่นเองทำให้ม้าของพระเอกนั้นมันก็ต้องใช้พลังความเร็วขั้นสูงสุดจากนั้นม้าพระเอกมันก็ได้กระโดดขึ้นมาทำให้พระเอกนะครับก็สามารถโจมตีพวกทหารที่คอยดูแลเครื่องยิงศรได้สำเร็จนั่นเองและพระเอกก็ได้ทำการใช้เครื่องยิงลูกศรเพื่อทำลายเสาเทพซึ่งมันนั้นก็เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของเผ่าเทพสงครามนะครับและเมื่อมันได้ถูกทำลายลงนั่นก็หมายความว่าเผ่าเทพสงครามนั้นไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วและจะทำให้เผ่าอื่นๆทั่วโลกเริ่มที่จะต่อต้านเผ่าเทพสงครามนั่นเองซึ่งเมื่อพระเอกได้ทำลายเสาไปแล้วนะครับก็ได้มีตัวแทนจากดินแดนใกล้เคียงเดินทางมาที่นี่เพื่อดูว่าทำไมเสามันถึงได้ถูกพังลงทำให้ลี่เซี่ยหยางก็ได้ออกคำสั่งไปนะครับว่าให้บุกเข้าไปโจมตีเจ้าพยัคฆ์เงินซะเดี๋ยวนี้ซึ่งคนจากต่างแดนนะครับเขาก็ได้บอกว่าพวกเราไม่ได้อยากจะต่อต้านเผ่าเทพสงครามของเจ้าหรอกนะแต่ทว่าพยัคฆ์เงินนั้นแข็งแกร่งเกินไป และเผ่าเทพสงครามเองก็ยังไม่สามารถหยุดไม่ให้เขาทำลายเสาของเมืองได้และถ้าเกิดว่าใครเป็นศัตรูกับพยัคฆ์เงินล่ะก็จะต้องถูกฆ่าแน่นอนทำให้ลี่ซีหัวนะครับเธอนั้นก็โกรธเป็นอย่างมากที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงตอบไปว่าเผ่าของพวกเรานั้นได้ปกครองโลกใบนี้มาอย่างยาวนานพวกเจ้ามั่นใจหรือว่าจะต่อต้านพวกเราจริงๆถ้าหากเจ้าคิดว่า17เผ่าที่เหลือสามารถทำได้แล้วก็เจ้าก็สามารถลองดูได้เลยและข้าจะบอกอะไรให้กับเจ้าก็แล้วกันถ้าไม่นับเทพเซียนและพี่ชายของข้าท่านพี่ลี่จิวเลนและพวกเราสี่ยอดฝีมือเผ่าของพวกเรานั้นก็ถือว่าแข็งแกร่งมากที่สุดอยู่ดีและคนที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งของพวกเรานั้นก็จะต้องตายสถานเดียวและจากนั้นลีเซียหยางนะครับผมก็ได้เข้ามาทำการซัดพลังกับพระเอกเป็นรอบที่สองจากนั้นแม่นางลีซีหัวก็ได้ถามกับเหล่าทหารไปว่าลีเซียวหลัวนั้นได้หายไปไหนกันซึ่งลูกน้องนะครับผมก็ได้รายงานต่อว่าลีซีหลัวนั้นได้ถูกดาบปีศาจอสูรกลืนกินเข้าไปแล้วและเพื่อไม่ให้เขาทำร้ายพวกเดียวกันเองเขาจึงได้ใช้สติเฮือกสุดท้ายของเขานะครับรีบบินหนีออกไปนอกเมืองซึ่งลีเซียหยางเขานะครับผมก็ตกใจมากที่ดาบปีศาจนั้นได้เลือกลี่เซียวหลัวให้เป็นนายของมันและจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ออกนอกเมืองมาพร้อมกับดาบวิเศษและเขาก็ปล่อยให้พวกตัวโกงนั้นตีกันเองเพราะตอนนี้เผ่าอื่นๆนะครับผมก็ได้มองว่าเผ่าเทพสงครามไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมและถูกมองเป็นศัตรูและพระเอกก็คิดในใจว่าอย่าโกรธข้าเลยนะที่พวกเจ้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ก็เพราะพวกเจ้านั้นชอบไปรังแกเผ่าอื่นจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงที่เมืองตงหยางซึ่งลีเซียวหลัวที่ได้ถูกครอบงำก็ได้โผล่มานะครับผมและเขานั้นก็กระหายเลือดมากๆซึ่งเขานั้นก็ได้พยายามจะไม่ตกเป็นทาสของดาบนะครับแต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถทำได้และจากนั้นพระเอกก็ได้นำยาวิเศษที่ได้ขโมยมา มากินเพื่อเพิ่มพลังและพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจว่าข้างในขวดยานี้มันไม่ได้มียาแต่ทว่ามันเต็มไปด้วยน้ำบริสุทธิ์และพลังงานหยินจำนวนมหาศาลและพระเอกก็ได้ทำการแอบอ่านตำราที่ขโมยมาและฉากนะครับผมก็จะตัดมาที่ชายที่ชื่อลี่ตงหยางซึ่งเหล่าทหารนะครับผมก็ได้ถามกับเขาว่านี่ท่านจะปล่อยให้เจ้าพยัคฆ์เงินหนีไปพร้อมกับสมบัติของพวกเราจริงๆอย่างนั้นหรือทำให้ลี่ตงหยางก็ได้ตอบกลับนะครับว่าแล้วเจ้าคิดว่าไงล่ะคิดว่าพวกเราในตอนนี้สู้กับเจ้าหมอนั่นได้อย่างนั้นหรือถ้าหากพวกเราสู้มีหวังได้กลายเป็น กระสอบทรายให้เจ้าหมอนั่นอัดอยู่ฝ่ายเดียวแน่นอนทหารก็เลยได้บอกว่าแต่ที่เมืองของเรายังมีดาบศักดิ์สิทธิ์เหลืออยู่อีกหนึ่งเล่มทำให้ลี่ตงหยางก็ได้ตอบกลับนะครับว่าเมืองชั้นในนั้นก็มีดาบวิเศษอยู่แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะตอนนี้มันได้ถูกเจ้าพยัคฆ์เงินเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้ารู้ว่าเจ้ารู้สึกเช่นไร แต่เจ้าก็ต้องเข้าใจว่าฝีมือของพวกเรานั้นไม่ใช่คู่ต่อกรของพยัคฆ์เงินในตอนนี้และอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้เผ่าเพลิงสีม่วงก็ได้เป็นอิสระจากเผ่าของเราแล้วแถมอีก17เผ่าที่เหลือก็คิดจะก่อกบฏพวกเราได้ทุกเมื่อพวกเราจะต้องทำการเตรียมการให้พร้อมสำหรับศึกครั้งต่อไปและต่อมานะครับลี่เซียวหลัวนั้นก็ได้เดินเข้ามาอย่างเมืองตงหยางแห่งนี้และเขาก็ได้ทำการกระโดดไปหาลี่ตงหยางนั่นเองและก็ได้บอกไปว่าจงนำดาบวิเศษออกมาจัดการกับเจ้าพยัคฆ์เงินเดี๋ยวนี้ซึ่งลี่ตงหยางเขานั้นก็ได้บอกว่าตอนนี้พยัคฆ์เงินได้หนีไปแล้วและพวกเราก็ควรจะปล่อยเจ้าหมอนั่นไปซึ่งลี่เซียวหลัวเขานะครับก็ได้ทำการใช้กำลังบังคับลี่ตงหยางเพื่อให้นำดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมาใช้งานทำให้ลี่ตงหยางนั้นก็ไม่มีทางเลือกเขาจึงได้ทำการเปิดผนึกแห่งเทพเพื่ออัญเชิญดาบศักดิ์สิทธิ์ออกมานั่นเองซึ่งลี่เซียวหลัวเขานะครับผมก็ต้องการที่จะใช้พลังจากดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อปลดปล่อยตนเองจากการควบคุมของดาบปีศาจนะครับและต่อมาพระเอกก็ได้มาพบกับแม่นางยูซินเหมยซึ่งนางนั้นก็ได้รับบาดเจ็บมาจากการต่อสู้และเมื่อนางนะครับผมได้เห็นพระเอกนางก็ดีใจมากๆพระเอกเลยได้ถามว่าใครทำร้ายเจ้ากันนางจึงได้ตอบก็เป็นเพราะเจ้านั่นแหละข้าได้เข้าต่อสู้กับแม่นางหลิวเพื่อแย่งกันว่าใครจะได้ตัวเจ้าไปครอบครองยังไงล่ะพระเอกจึงได้ตอบว่าตลกตายละข้าขอความจริงจากปากของเจ้าสักครั้งจะได้ไหมเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ข้าชอบเรียกเจ้าว่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ยังไงล่ะทำให้แม่นางอยู่นะครับจึงได้ตอบกลับว่าข้าแค่ล้อเล่นน่ะเจ้านี่ช่างเย็นชากับข้าซะจริงหรือว่าจริงๆแล้วเจ้าแค่กลัวว่าจะตกหลุมรักข้าเพราะความงามของข้าผู้นี้ใช่ไหมล่ะและที่ข้าถูกไล่โจมตีมานั้นก็เป็นเพราะว่าเผ่าของข้าได้ดันถูกจับได้ในระหว่างที่พยายามจะหลบหนีออกมาจากเมืองอสูรและที่ข้าต้องทำเพื่อการการันตีว่าคนของข้านั้นจะปลอดภัยก็คือการหนีออกมาคนเดียวเพื่อรอให้เจ้าพวกนั้นมาจัดการกับข้าข้าถึงได้เข้าต่อสู้กับกองทัพของพวกมันด้วยตัวคนเดียวยังไงล่ะซึ่งพระเอกนั้นก็ได้กล่าวยกย่องนะครับในความกล้าหาญของแม่นางนั่นเองซึ่งพระเอกและแม่นางยูซินเหมยก็ได้บังเอิญมาอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งแม่นางก็ได้บอกเลยนะครับว่าที่เผ่าของนางนั้นก็เคยมีบันทึกได้กล่าวเอาไว้ว่ามันคือสถานที่ที่ทวยเทพนั้นได้หลงเหลือเอาไว้ ทำให้ทั้งสองคนนะครับก็ได้ทำการนั่งบ่มเพาะพลังที่นี่และทันใดนั้นพวกเผ่าอสูรก็ได้ตามมาถึงแม่นางยูซินเหมยจึงได้บอกไปว่าข้าก็แค่อยากให้ผู้คนของข้านั้นเป็นอิสระทำไมพวกเจ้าถึงไม่ปล่อยข้าไปสักทีล่ะแถมอีกไม่นานพวกเผ่าอื่นๆก็คงจะอพยพตามข้ามาด้วยซึ่งหมาป่าม่วงนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าผู้ใดที่ทรยศมันก็จะต้องตายสถานเดียวซึ่งพระเอกและแม่นางยูนั้นก็ได้ช่วยกันต่อสู้เพราะทั้งสองก็ได้ช่วยเหลือกันมาหลายครั้งแล้วนะครับและแม่นางยูซินเหมยก็ได้ทำการใช้วิชาประจำเผ่าจิ้งจอกจันทราและแม่นางยาวูกูก็ได้ใช้วิชามังกรสายฟ้านาคาและพระเอกก็ได้บอกกับหมาป่าม่วงไปว่าเจ้าน่ะมีความกล้าเพียงพอที่จะมาต่อสู้ตัวต่อตัวกับข้าตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะซึ่งพวกเผ่าอสูรก็ได้โดนพระเอกและแม่นางยูเล่นงานจนถึงกับล่วงและทันใดนั้นหมาป่าม่วงนะครับผมเขาก็ได้ทำการใช้วิชาขั้นสุดยอดออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้นแม่นางยาวูกูก็ได้บอกพระเอกว่าพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมแถวป่านี้ถึงไม่มีสัตว์อสูรอาศัยอยู่เลยพระเอกจึงได้บอกว่าแล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะแล้วเจ้ารู้อย่างนั้นหรือและแม่นางจึงได้ตอบกลับว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือสถานที่ของเทพยังไงล่ะถ้าหากข้าได้ใช้พลังทั้งหมดโจมตีไปที่แกนกลางของมันแล้วล่ะก็มันก็จะเกิดเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นจากนั้นแม่นางยูซินเหมยจึงได้ตอบกลับนะครับผมว่าเจ้าจะทำอะไรก็รีบทำจะดีกว่าเพราะพลังของหมาป่าม่วงนั้นก็มีขีดจำกัดและทันใดนั้นเองนะครับแม่นางยาวูกูก็ได้ทำการโจมตีไปที่พื้นดินซึ่งจากนั้นก็มีเสียงคนนะครับได้พูดขึ้นมาว่าใครบังอาจมาปลุกการหลับไหลของข้าก่อนถึงวันกำหนดกันเนี่ยเป็นพวกเจ้าอีกแล้วอย่างนั้นหรือพวกเผ่าอสูรซึ่งหมาป่าม่วงเขานะครับก็ได้บอกว่าดูเหมือนพวกเรากำลังจะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งมากๆอยู่อีกด้วยซึ่งแม่นางยูซินเหมยนะครับเธอก็ได้บอกไปว่าอย่าวูกูช่างตลกยิ่งนักเจ้าแค่รู้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของทวยเทพแต่ก็ไม่ได้รู้เลยว่าการทำลายมันนั้นจะส่งผลยังไงและนี่ก็คือผลของการกระทำที่เจ้านั้นชอบทำตัวอวดรู้ทั้งที่ไม่ได้รู้อะไรเลยยังไงล่ะและต่อมานะครับหมาป่าม่วงนั้นก็ได้ทำการใช้วิชาไม้ตายเข้ามาซัดกับพระเอกซึ่งแม่นางยูก็ได้เตือนว่าพระเอกนั้นคงไม่สามารถเอาชนะหมาป่าม่วงในร่างสีทองได้ซึ่งกรงเล็บของหมาป่าม่วงเนี่ยนะครับผมมันก็รวดเร็วมากๆจนพระเอกนั้นก็มองตามแทบไม่ทันจากนั้นทั้งสองคนก็เข้ามาดวลหมัดกันจนเกิดเป็นแรงระเบิดอันมหาศาลมากๆและในที่สุดหมาป่าม่วงนั้นก็ได้ถูกพระเอกตอนจนมุมนะครับซึ่งพวกของแม่นางยาวูกูก็พยายามที่จะมาช่วยพวกพ้องของนางเอาไว้ ซึ่งพวกนางนั้นก็ได้ถูกขัดขวางโดยคาถาจิ้งจอกของแม่นางยูซินเหมยทำให้ยาวูกูนะครับก็ได้ทำการใช้วิชามังกรเพื่อเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่องและทันใดนั้นนะครับคำสาปณที่แห่งนี้มันก็ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งซึ่งพวกตัวโกงก็ได้รีบให้ยาเพื่อฟื้นพลังกับหมาป่าม่วงนะครับผมทำให้พวกพระเอกก็ต้องรีบวิ่งหนีตายและพระเอกนั้นก็ได้บอกว่านี่ขนาดวิญญาณของเจ้าหมอนั่นถูกผนึกไว้และสามารถใช้พลังได้แค่ส่วนหนึ่งมันก็ยังแข็งแกร่งพอที่จะเอาชนะพวกเราได้และหมาป่าม่วงก็ได้ทำการกล่าวขอบคุณพวกลอร์ดของเขาเพราะว่าเขานะครับผมได้รับการรักษาโดยยาระดับเทพเซียนซึ่งแม่นางยาวูกูก็ได้ตอบกลับไปว่านี่คือผลตอบแทนจากการภักดีของเจ้าหมาป่าม่วงจึงได้ตอบกลับว่าพวกเราเผ่าอสูรหมาป่าจะภักดีต่อเผ่าอสูรอย่างไม่มีวันเสื่อมคลายและแม่นางยาวูกูจึงได้ตอบกลับมาว่าก็ดีแล้วที่เจ้าเข้าใจและจากนั้นพวกเขาทั้งสามนะครับก็ได้รีบไล่ตามพวกพระเอกเข้าไปในป่าโดยการขี่นกแสงตามพระเอกเข้าไปจากนั้นพวกเผ่าอสูรก็ได้พบเข้ากับลิงยักษ์ตัวหนึ่งเพราะสถานที่แห่งนี้มันคือสถานที่ของเทพนะครับมันก็เลยมีสัตว์อสูรเฝ้าอยู่ณที่แห่งนี้มากมายและทันใดนั้นนะครับผมพระเอกนั้นก็ได้เข้าไปซัดกับมันอย่างเข้มข้นและพวกพระเอกกับพวกตัวโกงนั้นก็ต้องร่วมมือกันต่อสู้กับลิงยักษ์แต่ในขณะเดียวกันพวกเขานั้นก็ต้องต่อสู้กันเองด้วยซึ่งพวกอสูรมันนั้นก็ได้แห่กันมาเพียบซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าในบรรดาพวกอสูรเนี่ยนะครับมันนั้นก็จะมีความขัดแย้งกันเองอยู่ด้วยซึ่งอสูรลิงไฟก็ได้บอกกับพระเอกว่าพวกอสูรตัวอื่นนั้นได้ไปเข้าร่วมกับพวกเผ่าอสูรแล้วซึ่งพระเอกก็ได้ตอบกลับไปว่าแต่เจ้านั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกพ้องแล้วเจ้าจะกลัวอะไรกันอสูรลิงไฟนะครับผมจึงได้บอกพระเอกว่าในบรรดาอสูรพวกนั้นมีอสูรลิงแสงแข็งแกร่งเกือบที่จะเท่าข้าและมันนั้นก็กำลังจะได้เป็นอสูรระดับ6แล้วและเจ้านั้นก็อยากครอบครองโลกใบนี้ไปพร้อมๆกับพวกเผ่าอสูรพระเอกจึงได้บอกว่าเขานะครับจะช่วยอสูรลิงไฟในการจัดการกับอสูรลิงยักษ์แสงด้วยการอีกแรงหนึ่งเพื่อช่วยให้เหล่าอสูรกลับมาสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งได้ซึ่งแม่นางยูจึงได้บอกว่าบางทีพระเอกนั้นก็เป็นผู้ที่ใจร้อนและคิดน้อยไปหน่อยแต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็เป็นคนที่มักจะใจกว้างเสมอซึ่งลิงยักษ์แสงนั้นก็ได้บอกพระเอกนะครับผมว่าเจ้าพยัคฆ์เงินแห่งเผ่ามนุษย์สงครามในครั้งนี้มันไม่ใช่ศึกของเจ้าเลยพระเอกจึงได้บอกว่าเพราะเจ้าเป็นพันธมิตรกับเผ่าอสูรยังไงล่ะเจ้าถึงได้เป็นศัตรูกับข้าผู้นี้ด้วยทำให้อสูรลิงแสงก็ได้ตอบกลับมาว่าข้าเตือนเจ้าแล้วนะถ้าเจ้าไม่ออกไป จากที่แห่งนี้ข้ารับรองได้เลยว่าเจ้าจะต้องเจ็บตัวอย่างแน่นอน สถานที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยผนึก และมันนั้นก็ไม่ใช่ผนึกธรรมดาด้วย แต่เป็นผนึกของจักรพรรดิของเผ่าอสูรและเผ่ามนุษย์ก็จะไม่มีวันได้ครอบครองโลกใบนี้อยู่แล้ว พวกเราอสูรต่างหากที่รอวันกลับมายึดครองโลกใบนี้ และถ้าหากเจ้าเข้ามาขัดขวาง เจ้าไม่คิดหรือว่าเผ่ามนุษย์นั้นจะถูกข้าผู้นี้ทำลายไปด้วย ซึ่งพระเอกนะครับผมจึงได้บอกไปว่าข้าไม่สนหรอกว่าเจ้านั้นจะเป็นลูกสมุนของจักรพรรดิเผ่าอสูรข้าจะจัดการกับพวกมันทั้งหมดที่คิดจะลุกลานเมืองมนุษย์ของข้า และอีกอย่างหนึ่งข้านั้นก็เริ่มจะเหม็นกลิ่นปากของเจ้าแล้วละ และตอนนี้เผ่ามนุษย์เองก็ได้เป็นเพื่อนกับเผ่ามังกรแล้วด้วย ซึ่งจากนั้นแม่นางยาวูกูก็ได้บอกอีกนะครับว่าเมื่อนานมาแล้วเผ่ามนุษย์นั้นอ่อนแอเป็นอย่างมาก จึงได้รับการคุ้มครองจากเผ่ามังกร และพวกเขาจึงได้ทำการผนึกวิญญาณของมังกรไว้ในธงแห่งมังกรทำให้พวกมังกรนั้นไม่สูญพันธุ์หายไปไหน แต่ถ้าหากสามารถกำจัดพระเอกซึ่งเป็นความหวังเพียงหนึ่งเดียวของเผ่ามนุษย์ก็จะทำให้พวกมังกรก็ตายตามไปด้วย ต่อมานะครับ พระเอกนั้นก็ได้ทำการเข้าไปซัดกับพวกอสูรยักษ์และทำการวัดพลังกัน ซึ่งพระเอกก็ได้โดนซัดจนกระเด็นทำให้พวกเผ่าอสูรนั้นก็ถึงกับประหลาดใจที่คนที่แข็งแกร่งอย่างเช่นพระเอกก็ได้ถูกซัดจนปลิว ซึ่งพระเอกนะครับผมก็ยังไม่ท้อใจ เขานั้นจึงได้ทำการใช้ลูกเตะจัดการกับมันลงได้ ซึ่งอสูรลิงแสง นั้นก็โกรธพระเอกมากๆ พระเอกจึงได้บอกว่าข้าขอดูหน่อยก็แล้วกัน ว่าเจ้านั้นจะแข็งแกร่งสมคำล่ำลือหรือไม่ ซึ่งทั้งสองคนนะครับผมก็ได้เข้ามาซัดกันอย่างสุดมัน ซึ่งอสูรลิงแสงมันนั้นก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วมากๆ จนพระเอกก็ถึงกับบอกว่าเจ้าจะไม่ให้เวลาข้าได้พักเหนื่อยบ้างเลยหรือยังไงกัน ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้คิดในใจว่าข้าไม่แปลกใจเลยที่อสูรตัวนี้เป็นลูกสมุนของจักรพรรดิเผ่าอสูรเพราะมันนั้นได้ผนึกเสริมกายามาและทำให้มันเคลื่อนไหวเหมือนมนุษย์มากขึ้นไปทุกที มันจึงแข็งแกร่งมาก และเรื่องราวของผู้สืบทอดพลังเทพในคลิปนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดณตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นตอนล่าสุดของหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ และสำหรับหนังเรื่องต่อไปนะครับ คุณผู้ชมอยากให้ผมสปอยเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ และสำหรับวิดีโอนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปจนจบ และผมทำหน้าที่เต็มที่แล้วขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม